กราบนมัสการพ่อครูป้านางขอโอกาสถาม พอดีป้านางทำงานเกี่ยวกับเรื่องจักรวาล ทีปนีนะคะ ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องพ่อครู คิดว่าคำว่าสนิมเกิดแต่เนื้อในเหล็กหรือว่าขุยไผ่ทำร้ายต้นไผ่หมายถึงว่าเวลาออกดอกเสร็จแล้วก็จะทำให้ต้นไผ่ตายเนี่ยนะคะลอง ให้ ให้คำจำกัดความอันนี้ กับแม่หมายนี้ค่ะ
มันก็หมายความว่าไอ้ตัวเองนี่แหละไม่ว่าจะเป็น สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในเหล็ก ไม่ว่าขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ก็ตาม ตัวเองทั้งนั้นแหละ ตัวเองเพราะงั้นตัวเองจะทำลายตนเอง สนิมเกิดแต่เนื้อในเหล็กก็หมายถึงตัวที่ทำลายเหมือนกัน แสดงถึงความไม่ดีออกมาจากในของตัวเอง แม้ที่สุด ขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ ก็ไผ่เองของไผ่เองนั่นแหละฆ่าตัวเอง เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยจะ ตายวันตายพรุ่งยังไงก็เพราะตัวเองทำลายตัวเอง ไม่มีใครเข้ามาทำให้ตัวหรอก เพราะงั้นก็แก้ไขที่ตัวเองเนี่ยทั้งหมด สรุปแล้วก็คือเรียนรู้ไอ้ตัวพิษตัวภัยในตัวเอง กำจัดพิษภัยในตัวเองให้หมดหมดจบแล้วมันจบละ มันไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับใครอื่นไม่ต้องไป วิบากก็ไม่ต้องไปเกิดไปเกี่ยวกับใคร มันก็ไม่ได้มีวิบากกับใครเราก็จัดการตัวเองจะเรียบร้อยจนกระทั่งเราจัดการตัวเองเสร็จได้ดีเรียบร้อยแล้วนี่นะ มันก็ อมตะเลย จบแล้วมันก็อมตะ
ถ้าแป้นางจะอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติของจักรวาลเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะของอนิจจังไหมคะหรือว่าเป็นอจินไตย
ธรรมชาติของจักรวาลก็หมายถึงขยายความหมายออกไป ธรรมชาติของจักรวาลคือสภาพไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นจะบอกนิยายอะไรกับธรรมชาติอะ ธรรมชาติของจักรวาลก็เกิดไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่เที่ยง เราตั้งห่างมาทำความเที่ยง มาทำความเที่ยงให้ไม่เกิดไม่ตั้งอยู่ไม่ดับ เราจะอยู่ในสภาพไหนได้ทั้งสิ้น ตาม ประสงค์เลย ตามที่เราประสงค์ มีวสิวัตวสิวัต
วสวัตตี
มีวสิวัตตีในตัวเองหรือ เป็นผู้อยู่เหนือเป็นอภิภุยะ เป็นอภิภุยะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลอยู่เหนือเลย เสร็จแล้วก็เป็นนั่นแหละเป็น อนุปคัมมะ เป็นผู้อยู่เหนือเป็นผู้ที่ เห็นรู้ทุกอย่างอนุปคัมมะ สิ่งใดเป็นยังไงสิ่งใดมียังไงเห็นหมดสิ่งใดไม่มียังไงมีเห็นหมดรู้หมด แต่ตัวเองก็อยู่กลางๆอยู่สบาย อะไรควรเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยเอื้อมมือก็ไปช่วย เข้ามาก็ไปเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องแล้วก็รีบในคำตรัสของในหลวงรอเก้าที่อันหนึ่งบอกว่า ประชาชนนี่เราก็ดูแลเขา ถึงว่าเราลงไปช่วยก็รีบลงไปช่วย รีบลงไปทำงานกับประชาชนแต่แล้วเราก็รีบขึ้นมา รีบกลับขึ้นมา รีบไปจับช่วยไปอย่าไปจมอยู่ในนั่นในนี่อะไรเนี่ย ซึ่งเป็นภาษาโลกุตรธรรมทั้งนั้นเลย เมื่อมันจบแล้วเนี่ยเป็นอมตะบุคคลเนี่ย มันก็มีฤทธิ์มีเดชในตัวเอง เรียกภาษาฤทธิ์เดชก็ดูเหมือนมันแหมมันแรงแรงมัน ที่จริงก็คือมีภาวะคุ้มตัวเองคุ้มครองตนเอง นะไม่มีอะไรมาทำเราได้ ไม่มีใครมาทำเราได้ นะ เราปลอดภัยหรือพูดไปอีกในยะหนึ่งคือความปลอดภัยนี่ก็คือความหายตัว ความไม่มีอะไรที่จะมากระทบตัวเราได้ ความปลอดภัยหายตัวเหมือนคนหายตัว ใครๆก็ทำไม่ถูกตัวไม่ถูกตนของเรา ฟังอย่างนี้มันจะเบาถ้าบอกว่าไม่มีใครทำอะไรเราได้เหมือนกับโอ้โหเรานี่หนังเหนียวใครแทงไม่เข้ายิงไม่ออกอะไรเงี้ยโอ้
เออ
ซึ่งมันก็ความหมายเดียวกันจะว่าไปแล้วพูดในด้านมีมีตัวตนมีไอ้นั่นก็แข็งแรงใครยิงไม่เข้า แทง ยิงไม่ออกฟันไม่เข้าอะไร หรือว่าฟันไปก็เหมือนฟันไปในที่ว่าง ไม่มีตัวตนไม่อะไรมันก็อันเดียวกันหมายความว่า เรา ป้องกันตนเองได้ทุก รูปแบบ ทุกมิติ ทุกเหลี่ยมมุม ทุกชั้นเชิง
ตรงนี้หมายถึงว่าเราป้องกันเพราะเรามีปัญญาใช่ไหมครับพ่อครู
ใช่มีปัญญาแล้วก็สามารถทำตนเองเป็น มันเหมือนกับหนังกำลังภายใน มันยอดเยี่ยมจอมยุทธเลยอะไร
านนะ
ไม่ต้องใช้อาวุธ อาวุธทุกอย่าง ออกมาได้ดังต้องการทุกอย่าง แล้วเหนือชั้นก็อาวุธอันอื่นด้วย เสร็จแล้วก็ไม่เห็นมีอาวุธอะไรเลย
อืมโจรกลับใจเลยใช่ไหมฮะ
กลัวเลย ศัตรูเห็นเขาแล้วเฮ้ย เราคิดอาวุธแทบเป็นแทบตายนี่มันต้องใช้อาวุธอะไรไม่มีอาวุธอะไรเลยแต่เหนือฉันก็อาวุธอะไรหว่า
เอาผักไปแจกนี่โจรเลยเลิกมา
เออ
บอก
ยุ่งเลย
ใช้กิ่งไม้แทนกระบี่
เออ เอาบล็อกชอยไปกิน
<laughs>
เออเอาไม่ต้อง
อ่า
นี่คือสิ่งที่แม่นางต้องคุยกันตอนแก่ใช่ไหมฮะ คุยให้เด็กฟัง
<laughs> เด็กสมัยนั้นจะรู้เรื่อง
อ่านี่ไงเด็กสมัยนี้เขาก็นั่งฟังกันอยู่หน้าสลอนนะ
เมจิ <laughs>
อ่าก็อย่างนี้แหละพวกเราก็มีไปตั้งแต่ตัวเด็กตัวน้อยตัวเล็กมันวิ่งเล่นไปอยู่มันก็ฟังไป ไอ้ที่ตั้งใจฟังก็มี อ่า อย่างไหนปองเอี้ยมนี่นั่งฟังสนใจนะ พวกนั้นก็ฟังเหมือนก็สนใจมั่งไม่สนใจมั่งไอ้ที่ไม่สนใจเลยเล่นตรงนั้นน่ะ พอเลิกแล้วก็วิ่งมากราบ
<laughs>
มันรู้แล้วว่าเดี๋ยวตนเลิกละ
รู้ด้วยนะว่าเลิกแล้วแปลว่า
วิ่งมา อ่าเลิก
อืม
ฟัง
ปั๊บมันวิ่งมากราบ
แปลว่าต้องฟังอยู่ติถึงรู้ว่านี่มันเลิก่แล้ว
อาฟังนั่นแหละ
แต่ก็ฟังอยู่
แสดงให้เห็นว่ามันรู้ว่ามันจบแล้วนั่นนี่เลิกละ
ก็รู้ อ่า
แต่ฟังแต่จ้องว่าเมื่อไหร่จะจบสักที
แล้วมันก็เก็บนะมันคือว่ามันก็เข้าไปในเหมือนกับที่อาตมาบอกเคาะไปเถอะเนี่ย
ครับ
กูจะเคาะอะไรก็แล้วแต่ที่ในคีย์เนี่ย เคาะในคีย์มันเข้าไปอยู่ในฮาร์ดดิสก์เข้าไปอยู่ในฮาร์ดดิสก์เต็มไปหมด ถึงว่าราที่รู้เรื่องก็โอ้ยอันนี้เราก็มีอันนี้เราก็มีอันนี้เราก็มีอันนี้จะต้องใช้อันนี้ต้องใช้มีเอามาใช้ได้เลย